สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เอ็ม ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มี ไปรษณีย์มาส่งนะครับเนาะเนื่องจาก เป็น ของรางวัลของ ช่องใน YouTube นะครับก็ได้ส่งมาให้นะครับเป็นช่องใน YouTube ของ เปียกคนบ้านๆนะครับเนาะได้ส่งของรางวัลมาให้นะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ลองมาแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในคืออะไรนะครับ อ๋อเป็นแว่นตานะครับ แว่นตา และอีกอย่างก็ เขาเรียกอะไรนะ โอ้มะม่วงกวนนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับช่องใน YouTube ของ อ่าป่าเปียกนะครับคนบ้านๆนะครับเนาะต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งมาให้ได้รับแล้วนะครับ ขอบคุณครับ